เกี่ยวแล้วก็ขน เทิงแดดเทิงฮ้อนเทิงคันคาย <laughs> ชีวิตชาวนา คุณนายไสวขนข้าว
คายหลายเมื่อย
เมื่อยก็เซาพักตั๊ว คุณนายเอ๋ย
ก็บ่แล้วอันเด้
<laughs> เออ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนี่ล่ะ
ค่อยจั่งใด ฟ้าวไปเฮ็ดงาน
เออ
อึดเงิน
ขนแล้วก็หารถมาสี เมื่อยแต่เนาะ
มาขน มาขน
ขนข้าว คร้านเฮ็ดไม้หาบพวกกระเทือน เอาแบบนี้ละ มันอยู่ใกล้อยู่
เจ็บคอ โอ้ย หวัดลงคอมันหนาว
มันอยู่ใกล้ร้านอยู่ก็แบกเอา โอ้ย เนาะ เบิ่งแหน่ อ้อ
อยากแบกข้าวให้พี่น้องเบิ่งติ โอ้ เอาหลายๆ คนบ่เห็น ไป ข้าวงามพี่น้อง
ถืกจักตัว นี่ก็ได้ตัวน้อยแท้
มันบ่อยู่ด่างเลยเนาะ ด่างน้อยก็ได้น้อย
ตัวใหญ่ไป ที่
มันก็หมอกโตออกๆ เบิดแล้ว
ดิ้นตามๆ อยู่ก็บ่มาเอามัน ก็หลุดแล้ว เอาบ่ทัน ว่าละตัว
แล้วนี่ก็กลุ่มเอาเมื่อสั่น ถ้าแม่นบ่เกี่ยวใหม่ก็บ่ได้
ยกมันกันนะ ยกเบิ่งดูด่างนี่ บ่ถืกอีกแล้วบ่
โอ้ คันไล่นำมันน่ะ ถ้ามีแต่งู ย่านงู โอ้ย มันบ่อนแล้ว ใส่เบ็ดก็ถืกแต่งู มองนี่ถืกซ้ำกาดมายามแบบไปตลาดเลย ถืกอยู่โฮมแดง เห็นไหม มันถืก มันออกมาจากถืก ปลาถืกมันก็ดึงจักหน่อย อันนี้มันคอ
ลาบบ่ฮึปิ้ง ลาบก็บ่มีเครื่อง ปิ้งจ้ำแจ่วปลาแดก
ไปโคเกลือปิ้ง แผนกเจ้าปิ้งไป อาบไปดังไฟปิ้ง มันอยากหรอปะ มันจะถืกอยู่ด้วยหม่องนี้ก็ได้ ถืกอยู่นะ เฮามันหนาว มันยามบ่ได้ มันดิ้นตามๆ
ลงแต่เช้าก็บ่ได้ มันหนาว อย่างนี้จนสิเที่ยงแล้ว พอดีกินเที่ยง จั่งมาลงน้ำได้ ไปขนข้าวเมื่อยๆ มา <laughs> ออก จั่งลงน้ำ
อากาศหนาวด้วย
อากาศมันหนาว เย็น ไป เอง เออ
เกลือ
นี่ดังไฟดอก
ไปเก็บบักถั่วมาตำ
ตำบักถั่วเนาะ โอ้ย ใส่เบิ่งใกล้ๆ กันนะปลา พออิ่มอยู่บ่
อิ่ม
เบิ่งใกล้ๆ ก็ตัวใหญ่อยู่ล่ะ
มันสิตัวน้อย ไล่เอามาจากเหือมันทั้งมีแต่ห้างแตน
ปลายี่สบ ตัวน้อยมันอันนี้ ตัวใหญ่มันบ่ได้มัน
ตัวใหญ่มันถืกมันก็บูควบๆ ไป
ตัวมันหลุดแหเฮาน่ะ บ่แม่นซ้ำขอนไม้ขอนนี่ โอ้
โอ้ ได้กินบ่เนาะนี่เนาะๆ
บ่ได้กินคัก
เอาใช่ไหม
โอ้ย ยี่สบ ปิ้งปลา โอ้ย บ่ไหม้หมดละติ โอ้ย พอดี พอดี โอ้ ฮ้อน สุกแล้ว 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 กินข้าวเที่ยง ปลาสุกฮ้อนๆ ตำบักถั่วสดๆ พริกภู
พริกพี่น้อง
พริกภูสดๆ ปลอดสาร ความเผ็ดเดี๋ยวบ่ต้องห่วง
โอ้ มันอยู่บ่
โอ้ ฮ้อน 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 แซ่บอยู่บ่เจ้าของตำ
แซ่บ กินเขียด แม่มันก็มีขี้เถ้า ไปก้านเมื่อคืน แซ่บ ตำใส่บักกอก ถั่วปีปลูกไว้ก็พอได้กินเนาะ พอแล้ว
ยายหาบข้าว หาบข้าว ใส่หาบเอาบาดนี่เมื่อยแบก เฮาก็ได้แก่นิ่งไฮ่นาไฮ่นี่ เฮ็ดแบบด่วนๆ สามขาก็ได้ แบบด่วนๆ หาบไปแล้ว หาบไปไว้ลานน้อยแล้ว มัดก็บ่ทันแล้วดอก แต่ว่าตัดแล้วแล้ว โอ้ อาดลาดไฮ่นี่ มัดบ่ทันแล้ว มัดไปนำ แบกไปนำ หาบไปนำ ค่อยเฮ็ดไปสองเฒ่าไปนี่ เทิงหาบเทิงมัด จัดระเบียบฟ้อนข้าว <laughs> ก็ประมาณนี้ละ มัดข้าวก็ได้ มัดถิ่มไว้ ถิ่มไว้ ซุมนี้ก็กองไว้ กองไว้ กองเป็นกองเป็นกองไว้ ก็จะเห็นเป็นแถว ตัดเนาะ มันก็เป็นแถวดีอยู่ จัดเอาจักหน่อย ทอบทอบ ทอบ ทอบหัวทอบเหง้ามัน มันจั่งมัดง่ายแน่ ก็บ่ช้าปานใด ก็ดีกว่าคนเกี่ยวอยู่ ดีตรงที่ว่ามันเร็ว แต่คนเกี่ยวก็สิได้งาม สางใบสางหยัง อันนี้บ่เกี่ยวแล้วนี่ มัดเทิงใบวีใบหยังเข้าไป เฮ็ดอุ้งปุ้ง <laughs> อาศัยว่าหารถมาสีเอา มาสีมาตีเฟืองเอา เอาแต่เม็ดมันให้ตากไว้สามมื้อแดดสี่แดดก็โอเคแล้ว แห้ง ร้อย เข้าปี 67 หารถสีละบาด ประมาณนี้ละ สีแล้วจักสิได้จักสอบ หารถสี นัด 4 โมงแลงว่าซั่น วานพี่น้องมาซอย ทุ่งใต้ ไปหารถเกี่ยว ไปเกี่ยวทุ่งตีนบ้านค่ำมัน สีทุ่งนี้แล้ว เทิงแบกเทิงหาม เทิงอันเอารถซาเล้งขน <laughs> เพื่อสิได้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัดนี้ วานพี่วานน้องมานวดข้าวซอย <laughs> หม่องสิแล้ว ฝนก็แทบตายวันนี้ เหลือนวด นวดเอาข้าว <laughs> ขึ้นเทิงเลยแหล้ว ขึ้นง่อยทางเทิงเลย โยนใส่ โยนใส่ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่ายคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอาแล้ว เดินเครื่องแล้ว ยาวแล้ว เอาแล้ว เริ่มแล้ว เครื่อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สิเบิดแล้ว เอิ้นผู้คุมงานน้อยๆ อ่ะ สิเบิดแล้ว สิเบิดแล้ว ยายคังเป็นผู้มัดข้าว
เอาพี่น้อง ขนข้าวแล้ว แล้วก็เอาขึ้นเล้า <laughs> เอาข้าวขึ้นเล้า ถอยไปใส่อันทาง แล้วก็ไปเอาขึ้นรถใหญ่ สีมื้อวานนี่ ได้บ่หลาย เฮ็ดนาสองไฮ่ โครงการปลูกหญ้าเลี้ยงงัว บ่ได้การเลย งัวมันถืก หญ้าก็สิไถเบิด ปีหน้าเฮ็ดเบิดท่งแล้วเนาะเฮาเนาะ
เออ ใส่ข้าวเบิดละ บ่ไหวละ
ใส่ข้าวเจ้าเบิดเลย
เลี้ยงหญ้าก็เลี้ยงงัวจ่อยตายคน
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วบ่ไหว
ได้เฮ็ดนาสองไฮ่ก็ได้ข้าว 30 กว่าสอบเนาะ
เออ 30 กว่าสอบ กินบ่เบิดพุ้นละ อีกท่งหนึ่งก็ได้จักร้อย
อีกท่งหนึ่งก็กินท่งพุ้นละ มันข้าวงามท่งนา
บ่ทันได้เกี่ยวซ้ำ
ยังบ่เกี่ยว มึงแน่ กองเฟืองข่อยว่าแม่นนาข้าวพันธุ์
ขึ้นรถถอย
เอ้า บอกให้ถอย อันท่อนใส่ซุมมันอันนี้แหม
โอ้ ขาดทอด
เพิ่นเอาไปนำ ไปนำเด้นี่ เอาใส่สอบ ก็เอากระสอบขึ้นมาไว้ ใส่รถใหญ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ทุกคน เอาขึ้นรถใหญ่แล้วก็จะเอาใส่เล้าไว้ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ฝากติดตามแหน่เด้อ ติดตามผู้เฒ่าหลิ้นเฮือนน้อย <laughs> มื้อละ มันบ่ค่อยมีคลื่นอยู่นากะ <laughs> มื้อละคลิปก็บ่ได้ <laughs> สองมื้อ จั่งได้คลิปหนึ่ง สวัสดีค่ะ
ส่ำนี้ละมื้อนี้
ไป ขึ้นเล้า ข้าวเต็มรถ บ่ได้หลายหรอก พอได้กิน